สาวปากทาง อ้าว สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกฐานเบิดสมองสุบอนสุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันน้องข้ามาหั่นก้อยให้แม่อาเนยอีกแล้วพี่น้อง หั่นก้อยซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นยากลูกน้อยเนาะเฮามาหั่นก้อยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เพิ่นฟานแล้วแล้วเอาเอาเปลือกมันออกแล้วพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันลูกบ่ใหญ่เพราะว่า อาจ อาจสิบ่ฮอดปีหัวมันนี่เนาะ บางทีเอาฮอดปีเนี่ยเป็นหัวพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ใหญ่สบายดีปะลุงเนี่ยลูก
สบายดีปะรุ่น
เสียงสัตว์เลย น้องซันบอกเพิ่นนะแม่ซื้อหยัง ซื้อหยังซัน ซื้อซันเด้อ ซื้อซันร้านแม่ใหญ่ยอง <laughs> หั่นแล้วนี่เนาะเฮาหั่นแบบกะสิบ่บางปานใดเนาะแบบว่าหนาเกินไปมันก็สิแบบ มันสิสิคันมันก็สินานเป็น พอดีแบบว่าให้เกลือซึมเข้าไปไวเฮาเอาเกลือใส่แล้วก็ เอาส้มใส่ จักประมาณ สามสี่ คืนแล้วเฮาก็ไปเหยียบอีกรอบหนึ่งเฮาเอามือไปยีๆอีกรอบหนึ่งเฮาสิเอาไปแช่ไว้อยู่น้ำพาย กอยหั่นบางๆแล้วก็ใส่กระสอบใส่ใส่ส้มอยู่ข้างในในกระสอบหั่นแหละ เฮาก็สิไปขยี้ขยี้ใส่แล้วก็แช่ไว้ พอหลังจากนั้นนะมันอ่อนยุบมันยุบแล้วก็มาขยี้ขยี้ให้มันน้ำน้ำมันคั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้น้ำคั้นมันออก เพราะว่าก้อยมันสิคั้น มันสิคั้นแล้วก็เผื่อมันสิเป็นก็สิหลายมื้ออยู่แหละปะลุงเอ้ย บางทีเขาเจ้าเห็ดเป็นก็สิได้กินไวเนาะบางคนเห็ดบ่เป็นก็สิรอแบบให้มันอ่อนมันน่ะนะแน่ ก้อยนะเพราะมันสิคั้นก้อย วิธีเห็ดก้อยเนาะเพราะว่าเฮาลอกเปลือกมันออกก็สิประมาณนี้แหละเด้นี่ ก้อยเฮาลอกกาบมันออก อยู่ทางหน้าแบบหน้าหน้าโคกหรือว่าหน้า สนี่เพิ่นไปเห็ดน่ะเห็ดมันเนาะอยู่หน้าหน้าพุ่นแหละ ก้อยน่ะสิมีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปขุดปีนี้ ปีกายนี่แม่จื้อเพิ่นไปขุดมา ปีนี้ห่อข้าวปีนี้ก็ แม่น้องอาเนยเพิ่น พออาเนยเพิ่นไปขุดมาอยู่บ้านบ้านย่าเพิ่น เฮาก็เลยว่าสิมาเพิ่นยากลูกเพิ่นเฮาก็เลยมาเฮ็ดซอยเพิ่น หัวมันบ่ใหญ่ว่าคันหัวใหญ่ก็สิใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แตกเหิบ หัวน่ะสิแตกเหิบแบบ เครือมันมันถึงมันก็สิเป็นน้ำเนาะเครือนี่นะเป็นน้ำ ถ้าไปอยู่ป่าน้องคำว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ป่ามันเป็นป่า สาวปากทาง คอยทางอายทุกเวลา เมื่ออายจะมา หาน้องทุกเสี้ยวนาที ยินเสียงรถผ่าน สถานในดวงฤดี แต่แล้วก็มีจีใช้แก่งทีนมาใส่กระคำ ฮะ เอ้ยสบายดีปะลุงเนี่ยลูก พี่มาอยู่ทางหลังพี่ สบายดีปะลุงไหมไหม บ่ได้กินขนมเด้อสิบอกเด้อวันเกิดอาเนยได้นี่นะเด้อ
วันเกิด
วันเกิดอาเนยสิมาฮอดแล้วได้บ่ได้กินขนมเด้อ
วันเกิดอันนี้
อืมอย่าลืมมากินเค้กนะอาเนยเด้อ ไปกับวันเกิดไอคิวอีกเดือนสิมาอีกนี่ค่ะ
ไอคิว
อืม
วันเกิดไอกิ๊บ
วันเกิดเอกี้อีกเออบุ้มอีก ร้านกับหลายคน
วันเกิดแม่อะไร
แม่อาเนยบ่มีวันเกิด
นี่ นี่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 
แม่อาเนยบ่มีวันเกิดดอก
เอ้ย เกิดอันนี้
ยินเสียงรถผ่าน สถานในดวงฤดี แต่แล้วก็มิดจีลี บ่มีเงาอ้ายโผล่มา ยืนคอยท่า อุลาฮ้อนฮ้อนหนาวหนาว ย้อนคิดถึงเขา
ไปจากไทยเนี่ย
ใจเหงาเศร้าโศกโศ
ที่บีบคอ
กา
คนตายค่ะ
แนวคน
อันนี้คงแต่
เป็นห่วง ซ้ำสวงในดวงสิว่า สัญญาบ่เป็นสัญญา ทั้งเลยคิดว่าอ้ายสิจริงใจ
เลย เอามาสิได้
เอาเกลือใส่หลายๆปะลูกอันนี้เพราะว่ามันแก้แก้คันได้
ย้ำ
ใส่กับกอยนี่
บริน้ำ
น้องคำเห็นหัวเขาใหญ่หั่นหัวเขาใหญ่
คิวบริน้ำ บริน้ำ
ผลิตน้ำนอกอยู่หน้าบ้านพอร้อย
เอาไปดูของมันนะก่อน
ไปไว้ พี่น้องไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเราจะไปเอาไอคิวกรอนเด้อพี่น้องไป ตอนนี้ก็ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ออกมาหน้าพายคิวออกมาหลิน
กินมะขามบ่ฮะ
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
สุดยอดสบายดีป่ะลุง
กินกี่กินแล้วก็ไปแหย่โง่หยาต่อ
แม่น
กินสมน้ำกันเด้อไปลุง
ไปกินสมพี่น้องเอ้ย มีมะขามแล้วก็ เจียวปลาแดกเนาะอืม
ถ้วยพักใหญ่เลย
อืมไปเต็กเสพก็ได้ แก้มบุ้มไปเสียวมานำลัง
อืม อันเนยอย่ากินลาเลยเด้อ
ไอคิวก็ออกมานำ
มันกินหายหน้า
น้ำลิ้นน้ำในจอก
อืม
อยากกินหมูข้าว
หลอดออกมาไว้
เสียงมันกระดิ่งงัว
หลอดออกมาไว้
แซ่บปะลุง
อืม
อ่าอะไรผู้ยืนเลยยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
พูดพูด
อืม กำลังหัดยืน
อืม
กำลังหัดตั้งไข่
จังไข่
กินสมเด้อพี่น้องกินสมแจ่วหวานเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆนำกันเด้อ
มาคามไปลุง แม่น สวัสดีปะลุงแล้ว
เอาไปปลาลงแล้ว
หามกับบ่พังอะบ่ให้กินเด้อร้อยสมน่ะบ่กินก็สั่ง เฮาอยากกินเพิ่นว่าไอคิวก็ยังกิน โถ่ ขี้แตกแล้วเนาะไอคิว พอแล้วร้อยพอแล้ว
หน้า
ให้ได้น้ำทางหลังนะได้จอกนะ อ่ะน้ำทางหลังสามนะ จอกอันนั้นไหม พี่มาจอกพี่มาจอกพี่น้องอันเนยตอนนี้ไปกินน้ำแล้ว ไอคิวกับซีหูซีตาบ่ ย่างอยู่แล้ว เอามาปล่อยไว้อยู่นี่
<laughs>
เอาไอคิวมาปล่อยไว้ เสียงมันกระดิ่งงัวยามแรงๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเข้าหาโมงแล้ว ค่ำแล้ว
แต่ว่าแดดแดด
แม่นแดดยังแห้ง
กินแล้วเขาก็จะไปโยหยาต่อมาเศร้าโยบ่แล้วพี่น้อง
อืมได้จักสอบนะ
โยหยาเขาไว้ ทางกันซิบไป
ไปอยู่อยู่ไสนั่นน่ะอยู่หลุมพุ
ลุ่ม
บ่แม่นว่าแถวร่องน้ำแถวกลางโอ
ทางกับ้เพื่อน
แม่น
ทางกับเพื่อนโยเขามารอบหนึ่งกับตาย
คือบ่อยู่ตามขนาดนี่ไปน่ะมันไกลบ่
อยู่นอก อยู่นอกคนทาง
อืม
มามามา
มาเด้อมาเด้อ
อืม อืม
กิ้ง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  กิ้ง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  อัมบู เดี๋ยวอัมบูไหม
อาบ
อัมู บู พาไอคิวมาค้างอยู่เทียง อืม
คือจะออกมาแล้ว
เออออกมา
มาเด้อ
ป้า จ้าเอ็นจ้าดู
ได้เลย
ไล่ไล่บ่ ว้าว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  เด้อพี่น้องกินสมน้ำกันเด้อพี่น้องมากินสมน้ำกันเด้อ
อืม
เป็นอะไร
แสบรับหูรับตา
เออ ผู้ไอคิวกับพอไอคิว
บริกินแต่เหิงเลยพี่น้องเลย
อืม ป้าพี่น้องตอนนี้กับแม่ผู้ งัวสนั่นเลย บรรยากาศยามแรงๆปลาลุงขาวเขียว มาข้อได้มันสุกหรือเปล่าเฮ้ย เนาะยังยังสุกแล้วปานนี้นะ พ่อใหญ่จอยจูงงัวกินหญ้าใช่เด้ เฮ้อ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งเพียงสำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆเด้อกล่าวคำว่าสำบายดี
นี่แหละ